คือประเด็นที่ฉันอยากจะพูดก็คือมันมีคนที่สมน้ำหน้าแล้วก็บอกว่าอู้จัดเลยค่ะนู่นนี่นั่นดีค่ะสั่งสอนซะมั่งคือดิฉันอยากใช้คำว่าจะสั่งสอนอะไรเหรอคะ การที่คุณเป็นนักการเมืองคุณคือบุคคลสาธารณะ แล้วดิฉันบอกว่าการที่เขาไม่ไปร้องหรือไม่ได้ไปฟ้องเนี่ยเนื่องจากตัวเองก็คงจะรู้ว่านะคะบุคคลสาธารณะย่อมมีสิทธิ์ที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ ดังนั้นก็เลยไม่ได้ใช้ใช้ช่องทางนี้แต่ใช้ช่องทางแบบอยากใช้คำว่าอะไรดีฮะ ใช้วิธี ไปล่าแม่มดเขาเนี่ยทั้งทั้งที่ตัวคุณเองพรรคของคุณเองบอกจะทำการเมืองแบบใหม่ นะคะแล้วก็ยึดติดอยู่ในสิทธิเสรีภาพทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้แม้กระทั่งเรื่องของสถาบันพวกคุณก็พูดกันมันปากแต่พอคนอื่นเขาวิพากษ์วิจารณ์คุณบ้างคุณใช้วิธีแบบนี้ถามว่านะคะนี่ยังคงจะเป็นนักการเมืองอยู่กันได้อีกหรือแล้วก็โคตรโชคดีที่ประเทศไทยนะไม่ได้พวกมึงเนี่ยมาเป็นรัฐบาลนี่พูดเลย นะคะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องนี้ค่ะลิงซ้ายการเมืองเนี่ยนะเขาพูดถึงเรื่องของเจี๊ยบอมรรัตน์เอาไว้นะคะบอกว่า ตัวของคุณอมรัตน์นะคะโชคปมิตกุล เขาบอกว่างงเป็นไก่ตาแตกกับพฤติกรรมนักประชาธิปไตยอย่างนางสาวอมรัตน์โชคปมิตโชคปมิตกุล นะคะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลและอดีตสสที่ล่าสุดโดนปีใหม่ปี เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยแฉยับว่าเจ๊เจี๊ยบไปคุกคามฝ่ายคนที่เห็นต่าง เรื่องของเรื่องก็คือ เอฟ ซี เพื่อไทยสาย hardcore ท่านนี้มีธรรมชาติเป็นการโพสต์วิจารณ์การเมืองเพื่อสนับสนุนพรรคเพื่อไทย หลายครั้งหลายครามีการทิ่มไปที่พรรคก้าวไกลบ้าง โดยปีใหม่ปีใหม่เหยื่อแห่งการกระทำระบุว่าที่สุดแล้วเป็นตัวเธอที่โดนล่าแม่มดจากเจ๊เจี๊ยบนี่เอง นะคะดิฉันได้ทราบข่าวจากเพื่อน Facebook ว่านางสาวอมรรัตน์ ที่ปรึกษารองประธานสภาคนที่สี่นายปฏิพัฒน์สันติพาดา ได้โพสต์และทวิตข้อมูลส่วนตัวของดิฉันเช่นชื่อเล่นอายุวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ที่อยู่หมู่บ้านรูปพรรณสันฐานที่พักอาศัยและสีประตูรั้วสีรถยนต์รวมถึงระบุชื่อมารดาของดิฉันจำนวนบุตรของดิฉันและยังได้ระบุสถานที่ทำงานของดิฉันพร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานโดยละเอียด อีกทั้งยังแจ้งว่าหากใครต้องการทราบชื่อนามสกุลจริง และรูปของดิฉันให้ติดต่อสอบถามได้จากนางอมรรัตน์นางยินดีมอบให้ นะคะ แน่นอนว่าสำหรับปีใหม่ปีใหม่แล้วการถูกกระทำเช่นนี้ย่อมหมายถึงการล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัวอย่างรุนแรง ซึ่งเธอเองก็อาจจะไม่ได้ระแวงนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นเนื่องจากพรรคก้าวไกลเอง มักจะยกเรื่อง freedom of speech มาเป็นเหตุผลในการวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายการเมืองและสิ่งที่ปีใหม่ปีใหม่สื่อสารจึงน่าจะอยู่ในโหมดของเสรีภาพทางการพูด แต่เรื่องโอละพ่อเพราะเมื่อเธอใช้เสรีภาพนั้นปรากฏว่าเธอถูกเอาคืนจากเจ๊เจี๊ยบแบบแรงทะลุเบอร์ ในทางหนึ่งมันเป็นการยอมรับว่าการวิจารณ์ใครก็ตามควรจะอยู่บนขอบเขตเอาเข้าจริงแล้วคำว่าเสรีภาพทั้งหลายที่ใช้กันอย่างพร่ำเพรื่อ บางทีอาจจะเป็นแค่ฉากหน้าของการกลั่นแกล้งไปจนถึงทำลายบุคคลอื่น หรืออย่างน้อยผู้ถูกกระทำก็ต้องรู้สึกเช่นนั้น เหตุนี้นางอมรัตน์จึงตอบโต้เพราะ Freedom of Speech กำลังไล่ล่าเธอและพรรคก้าวไกล แต่สิ่งที่ที่ที่งงมากๆคือทำไมนางสาวอมรัตน์ ถึงไม่ใช้กระบวนการทางกฎหมายดำเนินคดีปีใหม่ปีใหม่แต่กลับเลือกใช้ศาลเตี้ยแทน ปกตินางสาวอมรัตน์ถือเป็นเซเลบในโลกออนไลน์ มีทั้งพลังหนุนนำจากโลกไซเบอร์แล้วก็บรรดา สิบสี่ ล้านเสียงนะคะที่เป็นคนที่เลือกพรรคก้าวไกลเนี่ยนะส่วนหนึ่งก็ชื่นชอบในตัวของเจี๊ยบมาโดยตลอด แต่กับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นมันผิดหลักการประชาธิปไตยอย่างยิ่งกับการไปปล่อยข้อมูลบุคคลอื่นซึ่งไม่ต่างจากการเลย น้อยคนนักที่จะเห็นด้วยกับวิธีการของเจ๊เจี๊ยบ แฟนคลับที่เคยโอบอุ้มยังส่ายหน้าที่ผ่านมาเจ๊เจี๊ยบก็มีวีรกรรมหลายเรื่อง แต่นี่คือหนึ่งในความบ้งแบบฝุดๆในรอบปีเลยทีเดียว นะคะนี่แหละค่ะดิฉันบอกว่า แฟนคลับของเขาเองนะคะก็ยังรู้สึกว่าทำเกินไป อย่าลืมว่าคำว่าผู้แทนราษฎรหรือสส นะคะมันควรจะเป็นอะไรที่เป็นที่พึ่งของประชาชน ไม่ใช่ไปล่าแม่มดนะคะด้วยตัวของตัวเอง แล้วก็ยังจะมาอ้างนะคะว่าตัวเองนั้นถูกคุกคามต่างๆนานาโดนมามากแล้วทนมาพอแล้วนู่นนี่นั่นในขณะเดียวกันถ้าย้อนกลับไปดูถ้าใครเข้าไปดูใน Facebook นะคะก็จะเห็นสิ่งที่เจี๊ยบทำเจ๊เจี๊ยบเองนะคะก็กระทำกับคนอื่นเขาเอาไว้มากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็นคนเสื้อแดงหรือไม่ว่าจะเป็นคนของพรรคเพื่อไทย นะคะดิฉันบอกว่าตัวคุณเองตัวเขาเองก็ทำสารพัด แต่ว่าไม่มีใครไปทำอะไร ในทางกลับกันเนี่ยเพื่อพรรคเพื่อไทยเองนะคะก็โดนกลุ่มที่เรียกว่าด้อมส้ม หรือบรรดากลุ่มทะลุนั่นทะลุนี่ หรือบรรดาคนที่เป็นเสื้อแดงสีตกแดงไปแดกส้มแล้วอะไรนู่นนี่นั่นอย่างที่เขาพูดถึงกันเนี่ย นะคะก็ไปคุกคามถึงหน้าพรรค โพสต์ด่ากันทุกวันรายวันแม้กระทั่งตัวดิฉันเองก็ยังถูกด่าหาว่าเป็นนางแบกแบกแล้วแบกอยู่แบกต่อมึงแบกไปเถอะมึงเป็นพวกตาลบัดสัตว์นู่นนี่นั่น ด่าทุกวัน ดิฉันบอกว่าถ้าสมมุติว่าบ้าจี้แบบนี้นะคะก็สามารถดำเนินคดีคนได้ทุกวันนะคะถ้าจะเอาค่าปรับนะคะมาดิฉันบอกว่าไม่ต้องไปทำอาชีพอื่นนะคะนะคะเอาแคปพวกเนี้ยให้เจ้าหน้าที่ให้ทนายไปดำเนินการนะคะเรียกร้องค่านู่นค่านี่ บอกตรงๆเลยค่ะว่าไม่ต้องไปทำมาหาแดกอะไรแล้วค่ะนะคะเอาเงินตรงนี้ก็พอแล้ว นะดังนั้นถ้าเราไม่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับคนที่เขาทำเรื่องแบบนี้ นะคะ คนที่ทำโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ดิฉันบอกว่าอันนั้นก็ถือว่าไม่ใช่แล้ว เพราะนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณปีใหม่ส่วนเรื่องของคดีความหรือเรื่องที่คุณปีใหม่ฟ้องกลับหรืออะไรนะอมรัตน์เขาก็พูดแบบปากกล้าขาสั่นดูก็รู้ค่ะว่าไม่ได้เป็นคนจริงคนจังอะไรหรอกพอเวลาที่มันมีพอทำอะไรลงไปแล้ว มันมีอะไรที่เข้าหาตัวก็ก็มีอาการค่ะดูก็รู้นะคะว่าไม่ได้ไม่ได้แน่จริง และจะบอกเลยนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าทางพรรคก้าวไกล โดยรองประธานหรือโดยหมออ๋องเนี่ย ซึ่งตั้งเป็นที่ปรึกษา แล้วยังคงที่จะให้คนคนนี้ นะยังทำงานอยู่ ดิฉันบอกได้เลยค่ะว่า จบข่าว นั่นแสดงว่าพวกคุณสนับสนุนกันนั่นแสดงว่าสิ่งที่พวกคุณบอกว่าทำเพื่อประชาชนนะเป็นเรื่องไม่จริงคุณทำเฉพาะประชาชนสิบสี่ล้านเสียงที่เลือกคุณเท่านั้นเอง อันนี้ดิฉันพูดได้เลยค่ะว่า ไม่ผิดแน่ๆแต่ว่าล่าสุดนะคะอันนี้ก็จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะเขาบอกว่าหมออ๋องพร้อมปลดเจี๊ยบอมรรัตน์ออกจากที่ปรึกษา หากพบว่ามีพฤติกรรมคุกคามผู้อื่นจริง มันยังไม่จริงตรงไหนคะมันเป็นข่าวไปทั่วแล้วค่ะหมออ๋อง นะคะช่วยจัดการด้วย การที่คุณมาอวดอ้างว่าเป็นการเมืองแบบใหม่แต่เที่ยวไปตามคุกคามประชาชน การไปด่าไปแขวะไปแซะนะคะไม่เว้นแต่ละวันโพสต์อยู่นั่นน่ะ คือถ้าวัดกันแล้วดิฉันบอกว่าคุณเองก็ไปแขวะไปแซะคนอื่นไม่น้อยกว่าเลย ดังนั้นดิฉันบอกว่าพรรคก้าวไกลเองนะคะที่ชนะเลือกตั้งมาแล้วทุกวันเนี่ยนะคะก็คือด่าเพื่อไทยว่ามึงสูญพันธุ์แน่มึงสูญพันธุ์แน่สรุปแล้วใครจะสูญพันธุ์กันแน่สี่ปีนี้ในขณะที่พวกคุณมีแต่ข่าวอะไรนะคะล่าสุดก็คือรองประธานสภาเบิกงบสิบสามล้าน ไปสิงคโปร์บอกว่าไปดูงานไปดูฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ปรากฏว่าล่าสุดมีคนไปจับโป๊ะได้ ประมาณวันที่ยี่สิบเอ่อประมาณวันที่ยี่สิบเอ่อเท่าไหร่ไม่รู้นะคะประมาณเอ่อยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสี่นี่แหละ เขาจะมีการจัดเรื่องเอ่อจัดงานคราฟต์เบียร์ นึกออกไหมคะเขาจัดงานคราฟต์เบียร์กันขึ้นเพราะก่อนนั้นแกเพิ่งเชียร์เบียร์ไปเพิ่งปรับไปห้าหมื่นบาทไม่ทันไรเลย แล้วก็ไปเบิกงบตรงนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยนะพอถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็บอกว่าโอ้ยอันนี้มันเดี๋ยวกลับมาเนี่ยจะมาแจงให้ดูนะไอ้ที่เบิกเบิกไปเนี่ยใช้ไม่หมดเดี๋ยวก็คืนคลัง ประเด็นคำถามก็คือคนก็อยากจะถามว่าแล้วคุณจะรีบเบิกไปไหนคุณจะรีบไปทำไม สุดท้ายเนี่ยนะคะเขาก็ไปจับโป๊ะแตกกันมาแล้วค่ะว่าไอ้ที่อ้างอ้างกันมาเนี่ย ก็อ้างไปอย่างนั้นแหละแท้ที่จริงแล้วก็จะไปร่วมงานที่มันเกี่ยวกับการอ่าเอาเขาเรียกอะไรนะเป็นเทศกาลเบียร์หรือสักอย่างหนึ่งที่สิงคโปร์ ทีนี้ด้อมของพวกเขาเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตื่นเช้ามามาแดกอะไรเป็นอาหารมันก็ไปเอาเรื่องของค่าใช้จ่ายกับการไปสิงคโปร์ของรองรองประธานสภาหมออ๋องเนี่ย กับการเดินทางไปต่างประเทศไปประชุมนะคะ ที่ สหประชาชาติของคณะรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะคะเอามาเปรียบเทียบกัน แล้วก็บอกว่าทำไมจะต้องอ่าอะไรนะคะทำไมจะต้องไปไปเช่าเหมาลำนู่นนี่นั่น ดิฉันอยากจะบอกเลยนะคะว่านี่คืออะไรที่เขาไปเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของ อ่าระดับชาติ มันเป็นเรื่องที่ต่อให้พ่อคุณขึ้นมาเป็นนายกต่อให้พ่อคุณขึ้นมาเป็นรัฐบาลก็ต้องไปค่ะ นะคะเขาจัดกันเนี่ย นะคะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือการไปพูดอย่างนี้ดิฉันบอกอย่างนี้ค่ะว่า จริงๆแล้วถามว่า ทำไมถึงมีข้อมูลหลุดล่ะฮะ การบินไทยเนี่ย คือทั้งสายการบินเนี่ยนะฮะมันควรที่จะมีเรื่องของ security หรือเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้ การเอาข้อมูลหลุดนะคะของคนที่เดินทางเที่ยวบินนั้นเที่ยวบินนี้นั่งอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย มันไม่สมควรที่จะเอาออกมาการบินไทยเป็นสายสายการบินแห่งชาตินะคะแล้วการเช่าเหมาลำนี้ก็ไปโดย รัฐบาลไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย การบินไทยก็ยังคงเป็นสลิ่มอยู่ดีนั่นเอง สลิ่มการบินไทยเป็นสลิ่มที่ดิฉันบอกว่าสลิ่มโคตรพ่อโคตรแม่เลยแหละ จำได้ไหมฮะว่าครั้งตอนที่ เป็นรัฐบาลของยิ่งลักษณ์เนี่ย อุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะขึ้นเครื่องการบินไทยเกือบจะโดนเอากาแฟราดหัวมาแล้ว นั่นก็คือคนที่เขาทำงานอยู่ในการบินไทยอ่ะ นะคะแอร์โฮสเตสของการบินไทย มีการเอารูปแล้วก็มีการโพสต์เรื่องของอุ๊งอิ๊งบอกว่าแหมอยากเอากาแฟราดหัวจังเลยนู่นนี่นั่นแล้วคนพวกนี้ก็ไม่เคยสำนึก การบินไทยคือหนึ่งในอ องค์กรหรือที่เรียกว่ารัฐวิสาหกิจ ที่นะคะดำเนินกิจการด้วย นะคะถ้าสมมติว่าคุณขาดทุนมันก็จะต้องเอาภาษีประชาชนไปโปะ ในตอนสมัยของการที่มีการยึดอำนาจใหม่ๆการบินไทยขาดทุนจนเกือบจะต้องขายทิ้งแล้วด้วยซ้ำไป เสร็จแล้วก็มีการเอาเงินไปอุดไปอะไรนะคะจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินกิจการได้แต่คนการบินไทยไม่เคยสำนึกถึงบุญคุณของประชาชนตรงนี้